ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับตั้งแต่ดาวพระศุกร์โยกย้ายตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงวันที่ 30 มกราคมนะครับปี 67 นะดาวพระศุกร์นะครับคือดาวเจ้าเรือนของชาวราศีตุล นะครับไปสถิตอยู่นะครับในราศีมังกรภพพันธุไปสถิตอยู่ในราศีกุมภพปุตตะนะครับทีนี้นะครับลีลาของดาวพระเกตุเนี่ย นะครับท่านมีลีลาอย่างไงท่านจะมีนิสัย ตามเจ้าเรือนไปนะครับ ตามไปอยู่ในราศีมังกรตามไปอยู่ในราศีกลุ่มนะครับดาวพระเกตุเนี่ยนะครับตามความหมายของวิชาโหราศาสตร์เนี่ย เราจะเรียกว่าบุญเก่าอายุยืนนะครับให้ทายพระเกตุนะครับดาวพระเกตุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวนกสองหัว นะครับถ้าไปอยู่ที่ภพดีเรือนดีก็จะส่งผลให้เจริญก้าวหน้า ถ้าไปอยู่ในภพเสียเรือนเสียก็จะซ้ำเติมนะครับทีนี้ชาวราศีตุลคุณโชคดี นะครับตรงที่ดาวพระเกตุเนี่ยไปสถิตอยู่ในภพดีของคุณดาวพระเกตุกุมลัคนา นะครับส่งผลให้ชาวราศีตุลนะครับมีไอเดียมีจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องของพันธุก็คือการก่อร่างสร้างตัวนะครับนั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ยจะมีความคิดมุมมองความคิดอะไรก็สุดแท้แต่เพื่อพัฒนาตัวเองเนี่ย นะครับ ให้ก่อร่างสร้างตัวในสิ่งที่คุณปรารถนาบางคนเรียนรู้สิ่งใดก็จะเรียนรู้ได้ไวนะครับบางคนมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษมีลางสังหรณ์นะครับบางคนเนี่ยจะรู้เลยว่าคนนี้คิดยังไงกับเรานะครับเพื่อนที่ทำงานคิดยังไงกับเรานะครับคนที่บ้านคิดยังไงกับเราเราจะรู้หมดเลยนะครับแล้วช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ย นะครับคุณเนี่ยนะครับจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ที่ทำงานคุณสามารถสื่อสารนะครับหาโอกาสเอาพวงมาลัยไปบอกกล่าวในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับที่บ้านก็จะส่งผลให้คุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะครับมีคนคอยช่วยเหลือนะครับส่งผลให้คุณมีไอเดียมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วคุณก็สามารถรู้มุมมองความคิดของลูกน้องบุตรหลานลูกหลานคือพูดง่ายว่าทันเอ่ยปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะครับหรือจะเป็นลูกนะครับหรือจะเป็นลูกน้องนะครับคุณจะรู้หมดและเป็นช่วงที่คุณมีจินตนาการต่างๆเนี่ยดีมากนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นสายมูคุณก็จะมีวัตถุมงคลนะครับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สุดแท้แต่นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งนี้นะครับก็ยินดีกับชาวราศีตุลด้วยนะครับหลังจากที่ดาวพระเกตุไปย้ายไปทับรักเนี่ยคุณจะมีลางสังหรณ์คุณจะรู้อะไรล่วงหน้า เลยส่งผลให้คุณเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดูคนออกใช้คนเป็นนะครับและได้รับผลดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ